รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
ฉันถามว่าใครชอบใครก่อนไงมันแค่ตอบว่าหยิ่นหรือวอไง
ผมไม่บอกคุณหรอก
สรุปไม่มีคำตอบเรื่องนี้หรอ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
พี่ดาวโดฟินอย่าขึ้นนะ
3, 2, 1.
เราอยู่กับคู่รักแห่งปีคู่รักแห่งยุคคุณหยิ่นอานันท์และคุณวอวนรัตน์ว่อง
อ่ะ
เรียกได้ว่าเป็นแห่งยุครัตนโกสินทร์
ฉันให้แต่งงานแล้ว
โอ้โหขับไปไกลมาก
ยุคนี้คือรัตนโกสินทร์เนาะ
ใช่
ใช่เปล่า
อืมอืมอืม
เกี่ยวกับว่าเธอวันวาเลนไทน์เธอมีแผนที่จะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงกันไหมคะ
ยังครับ
ยังเลยครับ
เพราะมันอีกนานมาก
วันวาเลนไทน์มัน14 กุมภายีน
เปิดปฏิทินดู
เธอลองดูปฏิทินเนี่ยขึ้นให้ดูเลยเห็นปะ2 กุมภา
ไปไหนดีอ่ะวันนั้นอาจจะทำงานก็ได้นะยังไม่รู้ว่าวันนั้นจะมีงานทำ
ถ้าไม่มีงานล่ะตื่นเต้นแล้วไม่เอาเจ๊กแล้วเหรอมันพูดแล้วนะทุกคนถ้าวันที่14ไม่มีงานนะแล้วมันไม่มาถ่ายนะให้ทุกคนไปสาบมันใน
มาถ่ายโซ
IG วันนี้เราก็เลยจะมาให้เธอวาดรูปที่สื่อถึงความรัก ของคู่เธอเพื่อส่งเสื้อตัวเนี้ยให้แฟนคลับเธอจะวาดเป็นรูปอะไรหยิบละเป็นสีชมพู
เอาเลยหยิบมาเป็นพ็อป
ผมว่าผมเริ่มจากวงกลม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้วตื่นเต้นมาก
เริ่มจากการตีกรอบให้อ่ะ
ตีกรอบทำยังไง
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยากเล่นแล้วเริ่มจากการเป็นวงกลม มันสื่อความหมายว่าอะไร
คือวงกลมอะครับมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างอยู่แล้ว อย่างที่เห็นอยู่แล้วไอ้วงกลมเนี่ยมันคือเส้นตรง เส้นเล็กๆที่มาต่อติดกันตลอดเวลา
ค่ะ เฮ้ยนางเป็นคนวาดวงกลมสวยนะ เอาจริงเธอถ้าฉันว่าวงกลมวงกลมจะเบี้ยว
ผมว่าอยู่เลยนะ อยู่แล้วปะ
นางว่าวงกลมสวยมากเป็นความรักที่ว่างเปล่าเหรอ
ได้เลยไหม เฮ้ยเติมเต็มถ้าเกิดคุณเห็นว่าว่างเปล่ามันคือความว่างเปล่า แต่ถ้าคุณเห็นว่ามันคือความเติมเต็มมันคือการเติมเต็มที่ดีมากถ้าเกิดคุณโฟกัสดีๆเนี่ย
ค่ะ
สีขาวนะไม่ใช่สีหลัก
อะไรคือจุดหลัก
จุดโฟกัสหลักก็คือนี่ครับ
มันยังไม่คมอ่ะ
ย้อนไป
กลับมาถ้าเกิดคุณโฟกัสดีๆเนี่ย
ค่ะ
สีขาวไม่ใช่สีหลัก
แล้วอะไรเป็นสีหลัก
เขานะครับเป็นตัวหลัก
ยังไม่ได้เลยอ้าวดีแล้วเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว แต่ว่าพี่ว่าเผื่อไว้อีกรอบหนึ่ง
ถ้าเกิดคุณโฟกัสดีๆเนี่ยตัวเขาไม่ใช่ตัวหลัก
แล้วอะไรคือตัวหลัก
สีขาวเป็นสีหลัก ได้ละได้ไฮไลท์โอเค
ได้ละ happy เป็นวงกลมวงหนึ่งที่มันไม่เต็มวง
ได้ละ
เอาอีกแล้ว เอาอะไรกัน
เธออันนี้คือเธอมองหน้าเขาเพื่ออะไรจะดูว่าจะวาดหน้าเขาลงไปในนี้หรอเขาคือความรักหรอ
อ๋อหาที่แบบ
เราเลขาคณิต มาซ้อนกันเป็นรูปหัวใจปะ
อ่ะดิ
อ่ะได้ดิคุณลองว่าสี่เหลี่ยมให้ผมชื่นใจดิเป็นสี่เหลี่ยมที่
ได้ดิ สามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมเอาแบบให้มันอย่างนี้นะ
ให้มันแบบตรงเป๊ะเลยนะ
ใช่
ก็มีเส้นแบ่งอยู่ตรงขนาดนี้เอาอะไรมาเบี้ยวอ่ะ
เอออ่ะ ไม่เบี้ยวไปหมดเลยอ่ะวอ
อ๋อตรงนี้เหรอ
วอแก้ให้เขาได้ไหม เฮ้ย
เป็นไง
อ่ะก็พอได้ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
แปลว่าได้
แต่ว่า
ได้อยู่
แปลว่าได้
ในพจนานุกรมของเขา
รูปทรงแบบนี้ที่ คือเอาไปขายได้เลยนะ
ขายได้เลยเหรอ
ปิกัสโซ
มัน abstract อ่ะเอ้ยมันดูเป็นแบบ
ใกล้เคียงหัวใจได้ยัง เริ่มมาเหรอ
ผมว่าอยู่แล้ว
ถ้าว่าไม่ได้อ่ะให้วอทำคนเดียวก็ได้เดี๋ยวเธอค่อยเซ็นลายเซ็น
ได้ มีอะไรไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมีอะไรไม่ได้อ่ะ
มีอะไรไม่ได้อ่ะ
นั่นนะนั่นนั่นนั่นมันไม่ได้อ่ะ
มีอะไรไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้เลยอ่ะ เออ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 เอาแล้ว นี่ไงนี่ไงเออ นี่ไง
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึก ความจริงฉันก็รู้สึก
อะไรวะ
ช่างแต่งหน้า
เขาจะ
คือ
ไงแบบ
แต่งหน้า
อะไร
เวลาหยิบมาก็ต้องแบบ
เขาจะแต่งหน้าให้
อ่า
ไม่ใช่เปล่าเขาเคาะหลังมือเปล่ามันไกลไป
อ๋อ ไม่คือคนเรามันต้องมีงานศิลป์ในการทำอะไรคือช่างแต่งหน้าก็ต้องมีเอกลักษณ์ถ้าเกิดแบบจะมีถ้าเกิดเป็นผมจะแบบ
เออเขาทำไง สมมุติเป็นช่างแต่งหน้าคุณ ยินยินเมคอัพ นี่ไม่ใช่ละตบมือทำไม
ไม่มีแรง
อ๋อเราแต่งหน้าให้เขาหรอ
ปวดอยู่นะ
เลอะเทอะเหมือนกันนะไม่ใช่สีนะ เอาเลขาคณิตทรงอะไรมา
ห้าเหลี่ยมครับ
อ่ะเริ่มแล้ว เริ่มสวยเหรอเปล่าเริ่มเละจับตรงฝั่งด้านล่างนะฮะที่ระบายสีเพชรๆลงไปนะฮะ
เปล่า
ไม่มันต้องมีอะไรแบบวิบวับนิดนึงผมก็แบบเริ่มใส่ให้
มีคนคอมเมนต์พี่หยิ่นคะพี่หยิ่นจบวิศวะมา ร่างแบบไม่เป็นเลยเหรอคะ
ผมเรียนคอมพิวเตอร์ฮะแต่ก็ต้องมีพื้นฐานด้านออกแบบ
ใช่มาใช่มาพี่หยิ่นกับพี่วอเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
นิดนึง
หืม
เนี่ยคอมเมนต์เห็นนะ
ที่ไหน
นี่ไงคำถามมาอีกแล้วอะ เอ๊ะถามว่าอะไร
<laughs>
<laughs> สุมาลีลุ้นเลยนะฉันจะอ่านของเธอเหรอฉันไม่อ่านของเธอหรอก
อือหือ
สุมาลีรอไปก่อนนะระวังแขนด้วย
เออ moment บ้า moment บ้าจับแขนจับแขน เอ้ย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 ดูดิ หุยคำถามนี้เด็ดพี่วอกินข้าวยังคะ
คำถาม
ยังเลยครับ
ที่เด็ดนะ
นะมันเป็นหัวใจแล้วใช่ไหม
ไหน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 หัวใจ โอ้ยคำถามมาอีกแล้วอะหยิ่นกับวอใครชอบใครก่อนคะ
ถามนี้ตอบไปบ่อยแล้วครับ
คุณฝนถามมา
เหมือนรูปนี้เลย abstract
ABSTRACT นามธรรมคือมันจับต้องไม่ได้
ไม่ฉันถามว่าใครชอบใครก่อนไงมันแค่ตอบว่าหยิ่นหรือวอไงคุณฝนเขาโมโหแล้วนะเขาส่งหน้าโกรธมาแล้วนะ
คุณฝนก็รอนิดนึงสิ
ต้องลองเมื่อไหร่ถึงจะบอก
รอมันเลิกเป็นนามธรรมก่อน
เมื่อไหร่อ่ะ
เช่นกัน
ผมไม่บอกคุณหรอก อะไรเนี่ย
<laughs> สรุปไม่มีคำตอบเรื่องนี้หรอเป็นเรื่องของเราสองคน
ไม่มีครับ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำ
พี่ดาวโดฟินอย่าขึ้นนะ ข้างล่างเหมือนกุ้งอะ
ทำลายหลังกุ้ง
อ๋อจะทำอะไรหลังกุ้ง
แสดงว่าตอบโจทย์เคยเรียนคณิตศาสตร์ป่ะ
ทำไม
นี่เป็นเรื่องของเซต
เซตอะไร
ใช่
เซต A กับเซต B
มีกี่เซต
ถึงเซต F เลยมั้งเนี่ย
สับเซต
อันนี้ครับเป็นส่วนที่ intersect กัน
คือมาร่วมกันเนาะ
ใช่ส่วนที่ intersect กันระหว่างอันนี้เซตของสีม่วงคือเซตสมมุติให้เป็นเซต
อ่ะ
A แล้วกันสีฟ้าถือว่าเป็นเซต
อ่ะ
B คือ อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสีม่วง
สีแดงเหรอ
ใช่มันก็คือแบบเราเป็นส่วนหนึ่งของ
สมมุติว่า
อ๋อ
กันและกันแบบมันมี หลากหลายรูปทรงหลากหลายทัศนคติความคิดคือความรักไงคือความรักไง
ใคร คุณลูมิกเขาถามว่าใครเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
ก็ยังเป็นคำตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเซตของนามธรรม
เป็นนามธรรมอีกแล้ว
ใช่
อะไรวะ ได้อะไรวะรีบๆว่าให้จบดิ <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว
ไอ้จริง จริงเทปเนี้ยไฮไลท์อยู่ที่ replay นะ
รีบไปตรงเมื่อกี้ <laughs> ตรงเมื่อกี้แล้วก็ไม่ต้องดูแล้วให้จบแค่ตรงนั้น
ใช่ คือศิลปะของ คุณมรรัตน์เขาดีนะ
เนอะเนอะเนอะ
อยากละเลงบ้างอ่ะ
ได้ดิแต่ว่าต้องเอาสีที่มันแบบไม่ตัดกันนะอันนี้อย่างนี้เช่นอันนี้สีส้มได้
เออ moment ปะเดี๋ยวฉันออกจากเฟรมให้เนอะ moment ไหมทุกคน ทุกคนว่าไง ไขว้มือกันอะแตะปะแตะปะเอ้ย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 มือแตะกันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ยแนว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 เหรอ
พวกเธอทำอะไรอ่ะเธอหลุดลอดสายตาของหมูยอไปไม่ได้หรอกเทปที่ฉันเคยแกล้งไหลอ่ะ วันเกิดเพื่อนเบนน่ะที่เธอไปกดน้ำที่ตู้กันน่ะแล้วเธออ่ะกินน้ำขวดเดียวกันเอาจริงๆฉันมองไม่เห็นแต่หมูยอเห็นวินาทีเดียวที่กล้องกำลังจะแพนผ่านหลังฉันไปฟึบเขาเห็นเธอยื่นน้ำให้วอกิน
ตาฝาด
ไม่ฝาด
บอก
ทุกคนถ้าตามไม่ฝาดให้ทุกคนเอาภาพมาการันตีเธอหลุดรอดไม่ได้หรอกนะถ้ามือเธอชนกันเมื่อไหร่อ่ะ
ตาฝาด จริงๆมันเป็นเทคนิคของการตัดต่อหมดเลยนะเห็นแบบพี่มีไปแบบขยับเขยื้อนคลิปให้เขาแบบไปตัว ติดกันอะไรอย่างงี้ซึ่งจริงๆแบบปกติมาก
เนี่ยแขนชนกันตลอดเลยแขนชนกันตลอดเล
อะไรเนี่ย
ย เธอเหลือพื้นที่ไว้เขียนลายเซ็นตัวเองด้วยนะ
นี่สีอะไรได้อะ
เพื่อน
สีส้มก็ได้นะเหลือไว้สีขาวอันหนึ่งก็ได้มั้ง
ทำไมอ่ะ
อ่ะได้เฮ้ยสีขาวอันนี้ดีกว่า
ขี้เกียจระบายหรอ
เออถ้างั้นเอาอันนี้เป็น
<laughs> ขี้เกียจระบายหรอ
อันนี้สีส้มอันนี้สีส้ม
อ่ะก็เหลืออยู่สีเดียวแล้ว
ได้
เย้ เอาช่องใหญ่ไหม
ไม่
เป็นช่องเล็ก และอันนี้สีอะไรอ่ะ
สีขาว
สีขาว
เฮ้ยเปื้อนไปหมดแล้วอ่ะ
อุ้ย
คุณหญิงระวัง <laughs> คุณหญิงระวังเสื้อเธอเปื้อนนะเพราะคุณหมอเขาชอบเอาเงินเอามือไปแปะตัวเธอ
โอ้ย
อุ้ย
โมเมนต์
อุ้ย
พี่หยินมองหน้าพี่วอทำไมคะ
เป็น
มาถาม มองหน้าพี่วอทำไมคะ
เห็นแววตาของความตั้งใจทำแล้วมันรู้สึกแบบ ทุ่มเทเป็นคนที่ทุ่มเทในงานศิลป์ทุกชิ้นที่แบบเกิดขึ้น
เสร็จแล้ว
คนคนนี้มันควรเป็นเมียเราจริงๆ เฮ้ยฉันดูแล้วฉันรู้สึกว่ามันคือภาพอะไรรู้ปะ
ครับ
หน้าปีศาจเว้ย อันเนี้ยคือลูกตาแล้วเนี้ยคือปากเธอลองดูดีๆอ่ะเธอดูอย่างงี้ เธอรู้สึกยัง
ผมเห็นเป็นรูปหัวใจแบบชัดมาก
ใช่ผมก็เป็นรูปหัวใจ
ใน vision ของคุณน่ะ
มันไม่น่า
มันแบบมันสื่อเห็นได้แบบปีศาจ
มีปีศาจปลาสีเขียวอยู่
พลังแบบแง่ลบ
<laughs>
ในตัวเองมาก
เฮ้ยใช่หรอ
คุณก็เลยตีความเป็นอย่างนั้น
ใช่หรอแล้วห้องนี้เธอคิดกติกาสิเธอจะแจกเขายังไง รูปอันเนี้ยเรียกว่าอะไรผ้าผืนเนี้ยเธอแจกเขายังไงอะไรพอแล้ว
ทำอะไร
นี่อันนี้เป็นแบบ
ลายเซ็นกุ้งเหรอ
ลายเซ็น
เอาลายเซ็นเหรอ
ลายเซ็นกุ้ง
อ่ะ
นี่ moment เนอะดึงผ้าให้กันด้วยอ่ะเหมือนเวลาดึงเสื้อปะดึงเสื้อไอ้ตัวเอ
ไหน
ง เฮ้ยลายเซ็นยังต้องทับกันเลยอ่ะ
อ่ะเฮ้ยคุณไม่ฟังแบบความหมายของ
อ๋อมีความหมายความหมายของเขาคืออะไรคะ
ก็คืออย่างที่เขาบอกนะครับอันนี้มันคือได้แรงบันดาลใจมาจากเซตคือในโลกใบเนี้ย
ค่ะ
สิ่งต่างๆทุกคนต่างกันมีวัฒนธรรมที่ต่างกันมันเหมือนแบบรูปทรงเรขาคณิตที่มีกรอบของมันอยู่ครับเป็นวงกลมวงรีอะไรแต่พอเริ่มมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องปรับตัวเข้าหากัน
อืม อืม เออ อืม
ครับเป็นสิ่งที่ถูก
แล้วมันก็ เนี่ยอยู่กึ่งกลาง ของสิ่งต่างๆพอมันอยู่ทับกันเนี่ยมันก็เริ่มเกิดตอนแรกเป็นสีขาวอยู่
อ่า
เริ่มเกิดสีสันในชีวิต
อ่ามีสีสันเข้ามาเพิ่มขึ้น
ใช่ ความรักมันก็เป็นเหมือนการที่มันอยู่คนเดียวไม่ได้ครับ
อืม
มันต้องมี คนสองคนที่มาอยู่ด้วยกันมารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ถูก ถูก
คือจะแยกกันก็ไม่ได้มันต้องมาหลอมรวมกันเป็นสิ่งใหม่
อืมอืมอืม สมมุติเธอสองคนหลอมรวมกันทำไง
คุณไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นสาระใช่ไหม
ฉันไม่อยากรู้แล้วอ่ะฉันไม่อยากรู้อ่ะ
นี้มันแบบมีความหมายแบบมากสังเกตดีๆเนี่ยเขาได้ทำการร่างกรอบที่เป็นหัวใจไว้ตั้งแต่ต้นแล้วถ้าเกิดคุณมองจากภาพจะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจ
อ่ะมา ค่ะทุกคน
ซึ่งภายในใจเนี่ยมันจะแบบมีทุกอย่างที่ถูกเก็บไว้หมดแล้ว
มีเป็นหมื่นล้านคำเลย
ใช่มีเป็น
ใช่
อยู่ภายในใจ
หมื่นล้านคำ เป็นหมื่นล้านคำ
เป็นหนึ่งล้านคำ
เออแล้วอะไรต่อ
บอกไปไม่ได้
สักคำ
ถูก
แล้วอะไรอีก
เป็นได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพัง
เป็นเสียงที่เปล่งๆออกมาไง
ว่าฉันรักเธอว่า
แบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันรักเธอ
moment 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 แล้ว moment กติกาเธอสั่นขึ้นมาฮะสิ่งที่
สั่น
<laughs> ทำว่าสั่นทำไมหรอ
มันมีกลิ่นอายของ
90
ย
ยินจำยินุรู้จักปะเฮ้ยหยิ่นไม่รู้จักคำว่าสั่นนะไว้
คคลาสสิก อีปลิกปิกบ็อก
เอ้ยอะไรปีป๊อกคืออะไรวะ
คุณ90เดียวกันปะเนี่ย
คือมันต้องแจกในไหน
จากในชั้นดิจะไปแจกใน WXY มั้งแล้วโลโก้มันก็แปะหลายอยู่นั่นน่ะฉันจะเซจะไม่แปะใจตรงไหนอ่ะ
แต่ว่าจะอยู่ในกรอบของ WXY อีกทีหนึ่ง
ใช่คุณต้องไปทำกรอบ WXY เข้าไปใส่อีกครั้งหนึ่ง
เทปนี้คือโลโก้จะเป็น WXY แปะอยู่
ใช่ แล้วก็เล็กๆก็จะเป็น
ใช่
SosatSeoulsay อยู่ในกรอบ WXY
โหให้แค่เล็กๆเองเหรอ
ใช่มันอยู่ภายใต้ที่เราได้กำหนด
ได
ดีล้กันไว้แล้ว
คนที่จะได้ผ้าผืนนี้ไปครองจะต้องทำอะไรคะ
เอาเป็นแบบแต่งแข่งกันแต่งกลอนเกี่ยวกับความรัก
กี่
อ่ะเปิดบาร์แรก
อ่ะสักสองบาร์
เอาสัก2บาร์ก็คือเป็น1
สองบาร์
2 3 4 5 6 7 8
หรือเราจะให้เขาแต่งแรปดีวะ
เอาดิแต่งมาเผื่อเอาไปใช้ได้แต่งแรปป่ะ
เอาไปใช้ในเพลงเหรอ
เอาไม่เอาก่อนแล้ว
เพื่อเอา
โอเคเอาไปละ
เอาเป็นแรป
แต่งแรปมา
เปลี่ยนใจบ่อยมาก
เอาเป็นแรปสัก 2 บาร์ก็ไม่มีคำว่ารักอยู่ในนั้น
ให้แต่งท่อนแรปที่บ่งบอกถึงความรักโดยไม่ใช้คำว่ารัก
ถูก
2 บาร์เดี๋ยวฉันจะส่งให้เธอตัดสินกัน 2คนอาลาทุกคนเซฟแฟนคลับ
<laughs>
ครับก็อยากจะให้ทุกคน
ที่ดูอยู่
มีรักแบบรักใครก็ได้เริ่มจากรักตัวเองก่อนนะครับแล้วก็
อ่า
พอรักตัวเองมากๆแล้วก็ไปกระจายความรักให้มันกว้างๆให้โลกนี้มีแต่ความรักเลยนะครับผม
เมื่อกี้เธอบอกให้กว้างๆเนี่ยโดนเขาแล้ว
เชื่อมไปหมดเลยเหรอ
เฮ้ย
พอเราได้รักตัวเองแล้วพอได้กระจายความรักให้คนอื่น แล้วเนาะแล้วเหลือให้รักใครอีกอะ ความรักก็อาจจะมีหลายรูปแบบด้วยอาจจะไม่ใช่แบบรักแบบแฟนเสมอไปไงอาจจะรักแบบในการเอ็นดูดูแลคนไปทำความดีก็ถือว่าเป็นการมอบความรักอีกหนึ่งแบบ
อ่ะ ครับผม
เออ
วันนี้ผมมา เพ้นเสื้อ
เออ
ที่คาเฟ่
เออ
อ่ะ
ดูแล้วมันก็เป็นเสื้อที่โคตรจะเท่อะไรเงี้ยอันนี้คือ1
เย่
บาร์
โคตรจะเท่
เออ
อีกอย่างผมอยู่กับ SosatSeoulsay
เฮ้ย
แล้วก็อีกประโยคนึงอ่ะแต่ดูแล้ว มันไม่ค่อยน่าจะเท่ว่ะเอ้ยเงี้ยอันเนี้ย
เอ้ ยคิวคิวคิวหนึ่ง
เยี่ยมคือแ
เอ้ยเอ้ย
มาคิว
ตีตีตีต
ปะอันนี้คือจบ
คิว
ี